สมพงษ์มวนครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่ายังไม่เข้ามาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะครับ
และจะฉลองวันไหนนะ
จะฉลองวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะครับที่หอประชุมรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับผม
ก็ได้ลูกสาวสวยนะท่านลุงพร้อมนะ
ลูกสะใภ้เหรอ
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้สิวิมลเสนาวัฒน์นะครับกับลูกชายเทติยะอุมวันนะครับ
ครับ อ๋อยินดีด้วย ครับ
ครับวันนั้นก็จะได้รับความเมตตานะจะรับเกียรติจากท่านเจ้าของรายการทุ่งแสงตะวันนะ
โอ้
ก็จากป่าใหญ่ครีเอชั่นจะมาเป็นประธานให้ก็คือคุณนิรมนเมธีสุวกุลนะครับก็จะเป็นประธาน
เป็นรายการที่ผมชื่นชอบมาก
ว่างๆก็เรียนเชิญลุงพร้อมนะครับแล้วก็ครอบครัวข่าวของสทรเดี๋ยวสักครู่จะไปหาเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณท่านเจริญพรนะครับที่เข้ารายการแทนนะครับแล้วก็เสียใจกับเฮียกระจายเกตวัฒนเวชนะครับที่ต้องสูญเสียเสาหลักอีกเสาหนึ่งไปนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะไปหาคารวะท่านอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับข่าวช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของที่ทางสพฐนะครับโดยท่านจินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มีคำสั่ง แต่งตั้งหรือมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบกำกับดูแลสำนักงานเขตพื้นที่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้เป็นผู้ประสานงานและดูแลให้เขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับได้บริหารจัดการได้อย่างมีระบบและก็เป็น ประโยชน์กับทางราชการนะครับโดยเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดนะครับกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดนครพนมมุกดาหารสกลนครและก็ในสพมยี่สิบสองและยี่สิบสามนี้นะครับก็มอบหมายรับผิดชอบให้กับท่านกมลรอดคล้ายรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับนางอ่อนจิตเมธประภาสนะครับที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนนางสาวพจนีเจนพนัสนะครับรักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการแนะแนวนะครับก็มีหน้าที่กำกับดูแลในสามจังหวัดนะครับนครพนมมุกดาหารและก็สกลนครนะครับเรื่องของ <coughs> ประธาน กรรมการคุรุสภาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ได้รับมอบได้มอบหมายให้ท่านจินภัทรภูมิรัตน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเป็นประธานในการที่จะสรรหาประธานกรรมการคุรุสภานะครับที่ประชุมก็ได้มีการหารือกันแล้วนะครับก็คาดว่าจะนำเสนอรายชื่อที่คัดออกมาให้เหลือสี่ท่านนะครับเสนอให้กับคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็เสนอผ่านคณะรัฐมนตรีในวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับในสี่ท่านที่ถูกพิจารณาคัดเลือกในการที่แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็เหลือสี่ท่านนะครับที่จะเสนอชื่อให้รับการพิจารณาเป็นประธานคณะกรรมการคุรุสภานะครับก็ประกอบไปด้วยนายภริศสิริบันพิทักษ์นะครับอดีตคณบดีคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านที่สองก็คือท่านเสน่ห์ขาวโต อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและก็ท่านไพฑูรย์ศิลารัตน์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและก็นายธนพัฒน์ปานกวงณอยุธยานะครับรองสถาบันพัฒนาภูมิปัญญาตะวันออกนะครับทั้งสี่ท่านนี้ก็จะเสนอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้พิจารณารายชื่อให้เหลือหนึ่งเดียวและก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีและก็จากนั้นหลังจากวันที่สี่ธันวาคมก็จะมีการประกาศให้เป็นประธานกรรมการบริหารครุสภากันต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของครุสภาแล้วต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องของสกสคนะครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาขณะนี้นะครับท่านสมศักดิ์ตาชัยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็ได้มีประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสกสคนะครับตามจังหวัดต่างๆที่ประกาศไปแล้วนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมนะครับก็มีอยู่ด้วยกันก็คือท่านพงศรบุญชัยกิติวัฒน์นะครับแล้วก็นายปรารถนาพลมานายสัมภาษณ์นพบูรณ์นายคำพันธ์อัครเนตรนายบุรินทร์พลาพฤกษ์นายปกปักจันทรุขานะครับทั้ง หกท่านนี้นะครับก็จะไปสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเวลา แปดถึงเก้านาฬิกาเข้ารับการสัมภาษณ์ที่อาคารสำนักงานคณะกรรมการสกสคนะครับผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะ ประสานกับทางปรารถนาพละมานะครับว่าใครจะได้มาเป็นผู้อำนวยการสกสคจังหวัดนครพนมนะครับขณะเดียวกันนะครับเรื่องขององค์การค้าคุรุสภาหรือองค์การค้าของสกสคนะครับที่มีการ เพิ่มนะหรือว่าให้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งขณะนี้ทำให้สกสคนั้นขาดทุนในเรื่องของการจำหน่าย หนังสือให้กับร้านค้าต่างๆนะครับเสียอีกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพงเทพเทพกาญจนาก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงนะครับว่ามีเรื่องดังกล่าวนี้เป็นจริงได้หรือไม่อย่างไรนะครับทางท่านชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดด่วนมากนะครับแจ้งมาว่าลงได้มีการพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนเข้าสู่มาตรฐานสากลรุ่นที่สองเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ดูแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบโรงแรกปรากฏว่าไม่มีโรงเรียนในเขตพื้นที่สพมในส่วนของอีสานบ้านเราเลยนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากันตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมานะครับท่านชินภัทรภูมิรัตน์ก็ได้บอกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมอีกแปดสิบสองโรงเรียนเพื่อพิจารณาเข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนมาตรฐานสากลรุ่นที่สองนะครับในแปดสิบสองโรงเรียนรุ่นที่สองนั้นก็ยินดีกับท่านผู้ในการไพรัตน์มนวิเศษครับโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลนครพนมนะครับก็ได้เข้ารุ่นที่สองที่จะเตรียมเข้าสู่มาตรฐานสากลนะครับส่วนจังหวัดมุกดาหารก็มีโรงเรียนดอนตาลวิทยานะครับอ่ะก็มีทั้งหมดแปดสิบสองโรงเรียนในส่วนที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็มีเรนูนครวิทยานุกูลกับท่าน กับโรงเรียนดอนตาลวิทยานะครับท่านมารุตบุญนาคนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งนะครับก็ประกาศผลการคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นเพื่อเข้ารับการเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับผลก็คือเด็กชายวิทย์ปิติพัฒน์นะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับที่จะได้เข้าเฝ้านายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติยินดีด้วยนะครับสำหรับวิทย์ปิติพัฒน์จากอนุบาลนครพนมนะครับคุณครูดวงใจอุมวันส่งข่าวมาบอกว่าท่านผู้ในการคมศิลป์ศรีมรศักดิ์นะครับยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นะครับว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขณะนี้นะครับนักเรียนก็สามารถส่งเข้าเข้าสอบคัดเลือกเข้าเป็นนายแพทย์ได้นะครับนายแพทย์ซีเพลิสซีเพลิสนะครับก็คือนายสราวุธเรืองตระกูลนะครับนักเรียน เอ็ม จี พี ม หกทับหนึ่ง โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับก็สอบเข้าแพทย์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นะครับขณะเดียวกัน O O ครับปิยะก็ได้มาสองคนนะครับคือนายนันอนันทวัฒน์ปัญญาบุตรนะครับซึ่งหรือน้องต้นนะครับศิษย์รักศิษย์เอกของคุณครูอุ๋มอิ๋มพิราชรักษ์อุมวันอันนี้ก็ได้เป็นแพทย์โอโอโอดอทด้วยนะครับแล้วก็นางสาววราพันธ์เสนจันทิชัยครับก็ยินดีกับลูกๆนะครับที่ประสบผลสำเร็จครับบุญธรรมสิทธิภาครับ โทรศัพท์กิ้งก้างด่วนมาบอกว่าวันนี้จะมีพิธีเปิดกีฬากีฬานักเรียนอำเภอท่าอุเทนนะครับก็จะมีโรงเรียนประถมศึกษาประมาณสี่สิบสี่โรงเรียนครับไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันและก็แข่งขันกีฬากันนะครับที่โรงเรียนบ้านหาดกวนตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนนะครับวันนี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเวลา เก้านาฬิกานะครับโดยท่านสสมณพรเจริญศรีนะครับหลังจากจะประชุมเสร็จแล้วจะบินด่วนมาเป็นประธานเปิดให้เลยนะครับอ้าวงานนี้สมพงษ์มาวันก็นิ่งไม่ได้แล้วครับก็ส่งดุริยางค์นะครับวงใหญ่ไปสนับสนุนในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนโรงเรียนในสังกัดประถมศึกษาอำเภอท่าอุเทนครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับมา